มาหาปูครับมาหาปู กลมๆเงยๆหาปูขุดไปดิขุดไป ดิขุดไปเอาปูออกมา เอาปูออกมา Where is the crab? Where is the crab? โว้ นี่คือท่าหาปูของดีดี
หาก่อน
Cannot find.
ดูตูด
Find crab.
ได้บ่อยอะไร
มีเสมอกับพื้น ทำตูดโดด
นั่นน่ะหัวมิดอ่ะ ดมอยู่นั่นน่ะ
ดีดี Where is the crab?
เวลามันดมมันไม่ชอบอยู่นี่
ไม่มี
แล้วหาปูแล้ว Where is the crab?
ไม่มี
มาแล้วดีดี
หาฝรั่ง
Where is the crab?
แบบหัวยุ่งเลย
ฮะ
ไม่มี
Where is the crab?
เฮียดิ
หาไม่เจอต้องหารูปูให้มัน ดิ
เล่นน้ำดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อต่อ
และแล้ว ก็ตัวเปียก
กอดไม่ได้หรอก
ดีดีมานี่แล้วดีดี
ไม่เก่งจังนะ
มานี่แล้ว ดีมานี่แล้ว เดี๋ยวหารูปูให้ดีดีครับ หารูปูให้ดีดีครับ มีไหมทีม มีรูปูไหม ใช่ป่ะดีดี ดีดี
ดีดี
นี่เร็ว เร็ว มีไหม เอา ดอกสอง
อะไร
จนเหนื่อยต้องมาเล่นน้ำทะเลอ่ะ
ผมเล่นอย่างนี้ทั้งวันอยู่แล้วดีอะ เอาละครับกงดัก ท่ากงดักหาปู
แล้วมันดมนานแล้วเนี่ยดูดิ ตัดก่อนว่าดมก่อน
โกงดัก <laughs>
อะไรวะ
โกงดักไง
ดมนานด้วย1 นาทีผ่านไปได้ดิ
เป็นหมาโกลเด้นที่บอมากๆ
ลึกนะเนี่ย
เจอไหม
ไม่มี
เจอ
ไม่มี
ขุดไม่ทันดูดิลึก
เนี่ย มันเก่งดีดี
แล้วก็ดมก่อน
ดีดี ดีดี ดี ดีเนี่ย ดีดี
อะไรเนี่ยไม่หาย
ดีดี นี่
น่ากอด
เนี่ย
น่ารักอยู่อ่ะ
ดูเร็วเนี่ย เนี่ยรูนึงมีเปล่า มีเปล่า มีเปล่า มีเปล่ามีเหรอเอาคุด ลุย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 
เร็ว ช้าปูหนีหมด
มีเปล่า โว้ยครับ ยังคอมองปูเลยโอ้ยมีสิทธิ์เจอเว้ยมีสิทธิ์เจอเว้ย เจอกลิ่นเจอกลิ่นเจอกลิ่น
งงงง วิ่งไปทางไหนวะ มันเหมือนมันเห็นละนะ
มันได้กลิ่นนะดีมันได้กลิ่น มันได้กลิ่นปู มีไหมอะ
He looks tired.
มีเปล่า
นี่มานี่มา
ไม่มีอ่ะอ๋อเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เอาวันนี้ไม่เจอปูไม่เป็นไร เก่งมาก
เอาถ่ายรูปไปกับดิ้งให้หน่อย